วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจถาวรของ Blox Fruits รับกด game pass และ fragment ในราคาถูก บริการกด gem ให้กับ All Star ทั้งโลก หนึ่ง และโลก สอง และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ในเกมของ Roblox นะครับผมใน map ของ All Star Tower Defense นะครับผมในวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิวตัวละครนะครับผมที่อยู่ในร้อยชั้นนะครับทุกคนใน Tower Mode นั่นเองนะครับตัวละครนี้นั่นก็คือ Great Saiyaman นั่นเองนะครับก็คือโกฮังนะครับที่ใส่ชุดซูเปอร์ฮีโร่ประมาณนี้นะครับก็ตัวละครนี้ได้จากที่หลังจากที่เราลงครบร้อยชั้นนะครับจะได้ตัวละครนี้มาตัวละครนี้นะครับผมเป็นตัวละครท่าสายฟ้ายืนพื้นนะครับโอเคในวิดีโอนี้ขอยืม ไอ ดี น้องคนนี้มานะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ให้ยืม ไอ ดี มารีวิวนะครับผมขอบคุณมากครับโอเคก็ตัวละครนี้นะ damage อยู่ที่ หมื่น นะครับเจ็ดวิโจมตีหนึ่งทีระยะอยู่ที่ห้าสิบมี category ทั้งหมดห้าตัวนะครับแล้วก็ตัวของถ้าเอาขึ้นไหลเนี่ย damage จะบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทุกคนที่เขาให้ยืมมานะครับเป็นเลเวลหนึ่งเท่านั้นนะครับเขาไม่มีตัว อี เอ็กซ์ พี ที่จะจับกินให้นะครับโอเคในวิดีโอนี้ก็เดี๋ยวไปดูครับว่าจะเป็นยังไงครับใครที่ไม่ได้กดไลค์วิดีโอนะฝากรบกวนกดไลค์คนละหนึ่งทีกันด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากครับแล้วก็อีกประมาณสี่สิบชั่วโมงข้างหน้านะครับผมก็จะ unlock tier ต่อไปแล้วซึ่ง tier ต่อไปมีอะไรให้ผมรีวิวไหมไม่มีเลยครับผมทุกคนโอเคเป็นว่าเดี๋ยวไปดูครับว่าตัวละครของ Great Saiyaman นั้นจะเก่งหรือเปล่านะครับเป็นธาตุสายฟ้าด้วยเอาไปเล่นธาตุน้ำปะถ้าเราไปเล่นธาตุน้ำนี่มันจะเก่งใช่ไหมขอดูหน่อยสิโอ้ใช่ครับธาตุน้ำนะสายฟ้าน้ำโอเคครับเรามาเริ่มที่การวางก่อนเลยดีกว่าการวางของเขานะครับใช้เงิน หนึ่งพัน นะครับทุกคนครับ หนึ่งพัน นะครับเดี๋ยวขอดูขอเปิดเอฟเฟกต์ไหมไม่ได้เปิดนะครับวาง หนึ่งพัน ครับโจมตีเป็น Circle โอ้นี่มีแฟนเขามาด้วยเช็คเคอ่ะเชื่อเชื่ออุ้ยแอนิเมชันดีมากครับทุกคนแอนิเมชันดีมากครับนี่ฮะโอ้ดีมากดีมากขั้นแรกครับผมใช้เงิน ห้าพัน damage เป็น สองหมื่นสามพัน ครับแล้วก็อัพได้นะครับผมทั้งหมดแค่สี่ขั้นเท่านั้นนะครับสำหรับตัวละครนี้นะขั้นต่อมา หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับ damage เนี่ยจะเพิ่มเป็น สามหมื่นสี่พันห้าร้อย ครับผมระยะจะเป็นเจ็ดสิบครับแอนิเมชันใหม่ครับจะโจมตีกระโดดโจมตีทั้งสองคนเนาะไปนี่ฮะไปโจมตีอ่ากระโดดถีบพร้อมกันนะครับขั้นต่อมาครับใช้เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับ damage เนี่ยเป็น ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ครับแล้วก็ขั้นสุดท้ายครับเป็น damage อยู่ที่ สองแสนหกหมื่น นะครับ สี่พัน ระยะอยู่ที่ เก้าสิบห้า ครับแอนิเมชันชื่อว่าบูเอาฮีโร่บูบีมนะครับการโจมตีเขาเป็นโคนนะครับผมทุกคน ฮามิฮามิห้าใช่แน่เลย โอเคฮามิฮามิห้าครับ <laughs> ก็นะครับเป็นตัวละครยืนพื้นนะครับไม่สามารถโจมตีแอร์ได้นะก็ถ้าอัพนะครับใช้เงินอยู่ที่นี่ครับผม หกหมื่นหกพัน นั่นเองนะครับถ้าตัวละครนี้เวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า damage อยู่ประมาณ ห้าแสน กว่าๆเลยนะครับทุกคนครับตัวระยะเนี่ยเรียกได้ว่าผมว่ามันก็โอเคนะเออโอเคพอสมควรเดี๋ยวขออนุญาตเป็น buff ดีกว่ารวดเร็วทันใจไปครับ Great Saiyaman ถ้า buff นะครับ damage อยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นห้าพัน ถ้าเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า damage อยู่ที่ประมาณเกือบสองล้านครับทุกคนตัวละครนี้นะ damage เกือบสองล้านระยะก็ถือว่ากว้างพอสมควรนะครับอ่าตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครจาก Tower นะครับใครที่สนใจอยากจะได้ตัวละครนี้นะครับเป็นติ่งดราก้อนบอลสามารถไปเล่นได้นะครับในโหมดของ Tower นั่นเองนะครับในวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับก็ใครที่ไม่ได้กดไลค์วิดีโอฝากรบกวนกดไลค์คนหนึ่งทีนะผมในวิดีโอนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ